สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณตี 5 เด้อค่ะเด้อ ของญี่ปุ่น สวัสดีตรง ตื่นยามมื้อเช้ามา สิพาเก็บผักชมสวนในผัก เอ้ย ชม เก็บผักเก็บหญ้า อันนี้กระท่อมสวนเฮาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งดอกทานตะวันมุมนี่งามงามแม่จ้า พุ้นบานหมดแล้ว ฝั่งทางนี้เฮาปลูกมะละกงละกอไว้รอบๆ กระท่อม ก็งามหมดแล้ว ตะคงตะไคร้มีแต่กอบักใหญ่ค่ะ เบิ่งนี่ รอบๆ กระท่อมเนาะค่ะเนาะ กระท่อมกินน้ำชาของหมู่เฮา นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ยายอ้อยก็บ่มีหยังหลายคือเก่า ก็พาชมสวนหาเบิ่ง สิพากันตัดผักส่ง ตัดผักส่งตลาดคือเก่าเด้อเจ้าพี่น้อง อากาศสดชื่นขนาด เบิ่ง ฉันเอาบักพริกกะเหรี่ยงมาปลูกไว้นี่ไหมคะ ดอกไม้ก็เต็ม บักพริกกะเหรี่ยงเป็นหมาก นี่ไงจ้ะ เริ่มเป็นหมากแล้ว เบิ่งกันนะ โอ้ย พี่น้องดกแฮง เบิ่ง เอามาปลูกไว้หลังกระท่อมนี่แม่จ้า ดกดกพี่น้องค่ะ เบิ่งนะ ดกสุดต้น เป็นสุดต้น ฝั่งทางนี้ มาด้านนี้ แถวก๊อกน้ำแถวนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ นี่ ดอกทานตะวัน ฝั่งทางกระท่อมข้างกระท่อมกินน้ำชาเฮา มาป่าทางนี้บัดนี้ โบ้ย พี่น้อง ป่าบักเขือฝั่งทางนี้แหม เทิงผักบุ้ง เทิงมะเขือ ดกกากสาก โอ้ เบิ่ง อันนี้ก็เป็นฟักแม้ว เทิงบักถั่วเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ไปทางใดเนาะ สิพาไปเบิ่งอันนี้ดอก เบิ่ง ป่าทางนี้ โอ้ย หกแล้วพี่น้องเอ้ย หกอีกแล้ว เอาสนทางหนึ่งทางหนึ่งก็พึบขึ้นหมดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ หญ้าเยอะพึบขึ้น ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นผักปังสีม่วงของเฮาค่ะ เทิงผักปังเด้อค่ะเด้อ อันนี้ผักแม่นยอดผักปังแม่นซบลบเลยพี่น้องค่ะ เบิ่งมะเขือ ผักปัง พาเลาะสวนเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ บักถั่วเฮาเป็นไดบักถั่วนี่ โอ้ บักถั่วทางนี้ก็ออกฝักแล้วค่ะ บักถั่วม่วง ถั่วปี บักถั่วหยังนี่ค่ะนี่ ถั่วค้างติจ้ะ นี่ โอ้ ต้นมะคงมะเขือ มามื้อเช้าๆ พี่น้องเอ้ย พาเลาะสวนกัน โอ้ย ต้นทานตะวันต้นนี้สูงเทอเลย เป็นหมากไป พี่น้องเบิ่งอันนี้ มะเขือเด้อค่ะพี่น้อง มะเขือกำลังเป็นหมาก ถ้าบ่ตัดใบ เด็กน้อยเขายังบ่ทันมาตัดใบ เบิ่งพี่น้องค่ะ กำลังเป็นหมากดกดก ก็ได้เก็บส่งหลายรอบแล้วล่ะค่ะ นี่ เป็นหมากเป็นดอกไปหมดแล้ว บักถั่วพุ่ม มันบ่แม่นบักถั่วพุ่มนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าบักถั่วพุ่ม อันมันบักถั่วปีตัวนี้ ถั่วหยัง มันคือเป็นเครือ มันคือบ่แม่นพุ่ม มันเป็นเครือเด้นี่ค่ะนี่ เป็นเครือขึ้นค้างบักสูงใหญ่ มันบ่แม่นถั่วพุ่มเด้เนาะ ถั่วพุ่มบ้านเฮามันก็ต้องเป็นพุ่มอยู่ขี้ดิน บ่ต้องมีค้าง อันนี้มันเป็นเครือขึ้นบักสูง บึย ถั่วพุ่มแนวใด มันขึ้นค้างเด้พี่น้องเนี่ย โซนฝั่งทางป่าไผ่ไหมคะนี่ ข้างอันนี้เป็นบักบวบเด้ เป็นอีหยังก่อ เป็นพวกบักบวบ พวกอันนั้นแม่จ้า บักบวบกับหยัง กับบักถั่วที่ผสมกัน ฟักแม้วทีนี้ ป๊าด จักว่าอีหยังกากสากอยู่ โอ้ย ฉันผู้น้อยๆ เตี้ยๆ นึงมันสิไปเก็บเถิงสูงปานนี้ ต้องเอาบันไดมาขึ้นเอาตินี่ ผู้เฮ็ดข้างก็บ่เบิ่งเจ้าของผู้เก็บนี่เนาะ โอ้ยเนาะ สูงหาย ต้องเอาบันไดขึ้นเก็บเด้อค่ะ คันบ่แม่นพนักงานเฮามาเก็บ อีฉันก็เก็บบ่ได้เด้อนี่ เก็บบ่ถึงเด้อ สูงคักปานนี้ ฝั่งสนทั้งป่าไผ่ ฝั่งทั้งพี้ไหมคะ โอ้ย บ่ได้เข้ามา ฮกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สองมื้อสามมื้อมาเบิ่งฮกคือเก่า พุ้นน่ะ แม่นบ่มีฮอดทางสิย่างบาดนี่ เด็กน้อยเขาคือบ่เข้ามาโซนนี่บ่ ฮกแท้ ป๊าด พี่น้องค่ะ เบิ่ง มาเบิ่งความอลังการของทูน ขึ้นฮอดเคิ่งเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ แฮ่งตัดแฮ่งแตก แฮ่งตัดแฮ่งหลาย ปีนี้ขยายได้สองล็อก สองแถว ปีหน้าขยายอีกรอบรุ่นเต็มเฮาพอดีเลยนะคะ งามบ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ปุ้ย อ่อนซ้อนทูนเด้ งามเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักพริกฝั่งทางนี้กันบัดนี้ ป่าไผ่ของเรา ป๊าด บักพริกทางนี้แหม โอ้ย สูงท่วมหัวเด้อพี่น้องค่ะนี่ ป่าบักพริก ป๊าด งามแท้พี่น้อง โอ้ ข้างล่าง เบิ่งข้างล่างเด็กน้อยเขาก็เฮ็ดสะอาดสะอ้านดีอยู่ ทางนี้สะอาดสะอ้านอยู่ค่ะ แต่สูงท่วมหัว ป๊าดโธ่ จอดกันมับ บุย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  ปื๊ด ขนาดเขาตัดแต่งกิ่งได้นี่ค่ะ เผลอแป๊บเดียวขึ้นซ้ำพี้ เบิ่ง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เปลี่ยนทางตะกร้าถือกัน ป๊าดโธ่ บักพริกแม่พี่น้อง อ่อนซ้อนบ่หมู่เจ้าป่า เบิ่งบักพริกสวนยายอ๋อยฝั่งทางป่าไผ่นี่แหละค่ะพี่น้อง お父さん早いじゃないの。おはよう。
อันนี้ก็คือป่าตะไคร้เฮาค่ะ สวน ฝั่งทางนี้ตะไคร้ค่ะ ป๊าดโถ ตะไคร้ไหม ตะไคร้พี่น้องค่ะ ตะไคร้เป็นกอหมดแล้ว เผลอแป๊บเดียวได้ตัดขายเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ตะไคร้ไหมคะ อันนี้คือสวนตะไคร้เด้อค่ะเด้อ ฝั่งทางนี้ ป๊าด เจ้าทำอะไรมาขโมยบักพริกข่อยวันนั้นพ่อใหญ่ฮะ โตสังหาใหญ่จะไหนเนาะ โอ้ สุโงย ออนซอนตะไคร้เด้พี่น้อง งามคักงามแน่หายเบิ่งแหน่ เบิ่ง ฝั่งทางนี้เป็นป่าตะไคร้ สวนพริก พริก ฝั่งทางนี้มันสิประมาณ 3 ไร่ละค่ะ ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางพุ้นก็สิประมาณ ทั้งหมดมันรวมแล้วเนี่ย มันมีอยู่ 5 ไร่นะคะ ฝั่งทางพุ้น 5 ไร่ ฝั่งทางนี้ 3 ไหมคะ ฝั่งปากทางทางพุ้น หลายบ่คะพี่น้อง นี่ เฮ็ดลงไปบัดนี้เจ้า แม่นเฮ็ดไว ผู้ใดสินี่ มาตัดตะไคร้เก็บบักพริกซอยยายอ๋อยก็มาเด้อ เอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พาชมสวนยามมื้อเช้าตี 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ